เมรีฟาร์มสวัสดีค่ะเมรีฟาร์มสวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าวันนี้น้องเมย์เอาลูกวัวมาฝากนะคะตอนนี้น้องได้อายุเจ็ดเดือนแล้วเป็นวัวไทยเด้อ เป็นวัวไทยไทยแท้เลือด เลือดร้อยเลยค่ะ ตัวเล็กกระจิ๋วดิ๋ว ใครสนใจวัวไทยอยากเอาไปเลี้ยง แบบลดต้นทุนราคาถูกๆราคาต่ำๆนะคะที่ เอ่อบ้าน บ้านยังพอ
กุดพังเครือ
บ้านพังเครือ
กุดพังเครือน้ำพอง
บ้านกุดพังเครือ
ตำบลท่ากระเสริม
ตำบลท่ากระเสริม
อำเภอน้ำพอง
อำเภอน้ำพองนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแม่อันนั้นหันให้เบิ้งนะพี่น้องเว้ยเป็นตะเลียนดีเนาะ
อยากหาเฮาอยากตื่นเฮาอยากมาหาเฮาแล้วเที่ยกันใกล้แน่
เออ จ้ะ อันนี้บ่แม่นบ่แม่นงัวแม่เด้อจ้ะเป็นงัวของคุณพ่อนะคะแม่มาส่งงัวเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าฝากขายเนี่ยเด้อค่ะเพิ่นมีสี่ตัว ตัวละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทลูกค้าจ๋าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทราคา ราคานี้อีพ่อบอกว่าต่อได้อยู่ว่าสันว่าต่อได้อยู่มาแก้วเอง ขันต่อหลายเราบ่ขายแล้วจ้ะขันต่อน้อยแล้วขายอยู่ ตัวละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท ตัวเมียสอง แม่นบ่
แม่น บ่ถึกสอง
เมียสองเถือกสอง เอ๊ะตัวนี้ตัวเมียง
ยักมาตัวพ่อกัน
เมียเมียสองเถือกสองนะจ๊ะเด้ออายุเจ็ดเดือนเป็นงัวไทยเด้อค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ กุดบ้านกุดพังทุย
กุดพังเครือ
อ้าวกุด <laughs> บ้านกุดพังเครือ ตำบลท่ากระเสริม
อำเภอน้ำพอง
อำเภอน้ำพองจ้ะเดี๋ยวไปคุยกับอีพ่ออีพ่อซื้อหยังเนาะ โอ้ยเรียนต่ำกว่าสนอเป็นตะเรียนต่ำกว่าแท้
บ่บ่ทำหรอกตัวเนื้อ
นี่นะคะทุกคนงามอยู่งามอยู่มาเลือกเอาได้จ้ะพี่น้อง อันชุดนี้บ่ได้ส่งนะจ๊ะผู้ใดอยู่ใกล้น้ำพองก็มาเลือกเอาได้จ้ะเด้อเดี๋ยวสุสหายเบอร์โทรคุณพ่อไปคันผู้ใดสนใจกะมาเลือกเอาราคานี่ก็บ่ถือว่าแพงแห้งเด้อค่ะราคานี่ก็บ่ถือว่าแพงสำหรับซื้องัวได้เป็นโตเนาะก็บ่ถือว่าแพงตัวละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเด้อพี่น้อง มาต่อรองราคากับเพิ่นได้จ้ะคันเพิ่นใจดีเพิ่นอาจสิลดได้หลายอยู่เพิ่นว่า อ่ะพ่อหนูขอเบอร์พ่อเลยจ้ะ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสี่สองสี่
เจ็ดสี่สองสี่
เจ็ดสองสาม
เจ็ดสองสามคุณพ่อยังจ้ะ
พ่อออส
คุณพ่อออดเด้อจ้ะเด้อคุณพ่อออดทุกคนจำเด้อไปเด้อคุณพ่อออดเด้อค่ะเด้อ อยู่น้ำพองนะคะคันผู้ใดอยู่ใกล้อยู่เขตขอนแก่นอยากมาเบิ่งอยากมาเลือกส้มเราก็มีงัวหลายอยู่ค่ะแต่ว่าเราสิขายแค่สี่ตัวนี้ราคาถูกๆนะคะ สำหรับวันนี้เมรีขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ไรหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า